สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์กับทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกาแขวนผนัง ยี่ห้อ Rhythm นะครับ ซึ่งเป็นระบบไฟฟ้านะครับ แต่ว่านาฬิกาเรือนนี้มีความพิเศษตรงที่นาฬิกาเป็น Radio Control นะครับ คือรับสัญญาณเพื่อตั้งเวลาอัตโนมัตินะครับ แต่จะใช้ได้เสถียรในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ในประเทศไทยเรานะครับ บางจุดไม่สามารถรับสัญญาณได้นะครับ นาฬิกาก็จะหมุนเข็มหาคลื่นอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้เวลาไม่เสถียรนะครับ ทางทีมช่างเลยแนะนำลูกค้าว่าให้ตัดสัญญาณการรับคลื่นเรดิโอออกก่อนนะครับ เพื่อให้สามารถตั้งเวลาแบบ manual ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการ service นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับนาฬิกาเรือนนี้เป็นระบบปลุกนะครับ ตั้งปลุก จะให้เสียงปลุกทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีการตั้งเวลาปลุกได้นะครับ เป็นเสียงเพลงนะครับ
เฮ้ยพี่จิวโทรบอกเขายังว่าซ่อมอะไรบ้างอะนะ เออเพลงเพราะใจเพลงเพราะดีว่ะ
เสียงเพราะว่ะ